ปรับราคาโครงสร้างพลังงานของประเทศไทยหลังจากที่คสช.เข้ามาควบคุมอำนาจการปกครองนะครับหนึ่งในนั้นก็คือการยกเลิกกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเรื่องนี้ถกเถียงกันมาอย่างยาวนานนะครับคุณสิริมาครับทำไมกองทุนเชื้อเพลิงถึงมีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันของพวกเราครับ
แน่นอนนะคะว่ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงถือว่าเป็นหนึ่งในโครงสร้างราคาพลังงานของประเทศไทยนะคะซึ่งก็จะประกอบไปด้วยราคาพลังงานที่แท้จริงหรือว่าราคาน้ำมันที่แท้จริงภาษีนะคะเป็นภาษีสรรพสามิตภาษีแวตนะคะแล้วก็รวมไปถึงเงินกองทุนน้ำมันนั่นเองค่ะไปดูโครงสร้างราคาน้ำมันกันเลยนะคะสำหรับแก๊สโซฮอล์นะคะจะเห็นได้นะคะบอกว่าราคาหน้าโรงงานค่ะตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้าบาทเจ็ดสิบเจ็ด สตางค์นะคะส่วนค่าการตลาดหรือว่ากำไรนั่นเองค่ะตอนตอนนี้แก๊สโซฮอล์อยู่ที่ หนึ่งบาทแปดสิบเอ็ด สตางค์ค่ะส่วนภาษีทั้งหมดที่บอกไปนะคะตอนนี้อยู่ที่ เก้าบาทห้าสิบเก้า สตางค์ต่อหนึ่งลิตรนะคะส่วนเงินกองทุนนะคะตัวสีแดงๆนะคะตอนนี้เก็บอยู่ที่ สามบาทห้าสิบห้า สตางค์ต่อหนึ่งลิตรค่ะแล้วก็ราคาโซฮอล์ปัจจุบันตอนนี้นะคะโซฮอล์เก้าสิบห้าอยู่ที่ สี่สิบบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อหนึ่งลิตรค่ะ ส่วนแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดนะคะคุณผู้ชมคะจะเห็นว่าราคาหน้าโรงงานตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้าบาทห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ สตางค์ต่อหนึ่งลิตรนะคะค่าการตลาดหรือว่ากำไรอยู่ที่ หนึ่งบาทแปดสิบหก สตางค์ต่อหนึ่งลิตรภาษีอยู่ที่ เก้าบาทสี่สิบสาม สตางค์ต่อหนึ่งลิตรแล้วก็เงินกองทุนที่ต้องส่งเงินกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะอยู่ที่ หนึ่งบาทสี่สิบห้า สตางค์ต่อหนึ่งลิตรค่ะราคาตอนนี้อยู่ที่ สามสิบแปดบาทยี่สิบเก้า สตางค์ต่อหนึ่งลิตรนะคะไปดู อี ยี่สิบ นะคะอันนี้น่าสนใจค่ะราคาหน้าโรงงานอยู่ที่ ยี่สิบหกบาทหนึ่ง สตางค์อันนี้ราคาแพงกว่าหน้าโรงงานของแก๊สโซฮอล์นะคะค่าการตลาดก็แพงกว่าก็คือกำไรมากกว่านั่นเองนะคะอยู่ที่ สองบาทเจ็ด สตางค์ค่ะ ส่วนภาษีอยู่ที่ แปดบาทห้า สตางค์แต่ว่าอันนี้พิเศษนะคะมีเงินจากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงไปอุดหนุนอยู่ที่ แปดสิบ สตางค์ต่อหนึ่งลิตรค่ะ อี แปดสิบห้า ก็เช่นกันนะคะมีเงินจากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงไปอุดหนุนอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ต่อหนึ่งลิตรแต่ถ้ายกเลิกเงินกองทุนน้ำมันเป็นอย่างไรไปดูค่ะ ก็จะทำให้แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ตอนนี้นะคะลดลงไปที่ สามสิบเจ็ดบาทสี่สิบห้า สตางค์ต่อหนึ่งลิตรนะคะส่วนที่แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด ก็จะลดลงไปเหลือที่ลิตรละ สามสิบหกบาทห้าสิบเก้า สตางค์ต่อหนึ่งลิตรค่ะส่วน อี ยี่สิบ นะคะอันนี้ราคาดีดขึ้นมานะคะคุณผู้ชมคะจะอยู่ที่ สามสิบหกบาทสามสิบสาม สตางค์ต่อหนึ่งลิตรค่ะส่วน อี แปดสิบห้า นะคะก็เช่นเดียวกันอันนี้จะดีดขึ้นมาที่ สามสิบห้าบาทสามสิบแปด สตางค์ต่อหนึ่งลิตรค่ะ ไปดูราคาน้ำมันดีเซลกันบ้างนะคะ ราคาน้ำมันดีเซลก็คล้ายๆกันนะคะ จะเห็นได้ว่าราคาน้ำมันดีเซลที่หน้าโรงกลั่นอยู่ที่ ยี่สิบห้าบาท สามสิบหก สตางค์ต่อ หนึ่ง ลิตรนะคะ ค่าการตลาดอยู่ที่ สอง บาทกว่าๆนะคะ ภาษีอยู่ที่ หนึ่งบาท เก้าสิบเจ็ด สตางค์ต่อ หนึ่ง ลิตร เงินที่นำส่งกองทุนก็อยู่ที่ ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ส่วน แอล พี จี อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ จะเห็นได้ว่า ราคาหน้าโรงกลั่นอยู่ที่ สิบ บาท แปดสิบเจ็ด สตางค์ต่อ หนึ่ง ลิตร ค่าการตลาดอยู่ที่ สาม บาท ยี่สิบหก สตางค์ต่อ หนึ่ง ลิตรนะคะ ภาษีอยู่ที่ สาม บาท เจ็ดสิบเก้า สตางค์ต่อ หนึ่ง ลิตร แล้วก็เงินกองทุนอยู่ที่ สาม บาท สี่สิบเจ็ด สตางค์ค่ะ แต่ถ้ายกเลิกเงินนำส่งนะคะ จะเห็นได้ว่าราคาดีเซลนั้นอาจจะลดไม่มากนะคะ ไปดูสัดส่วนนะคะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้รถยนต์ที่ทั่วประเทศแยกตามชนิดเชื้อเพลิงนะคะ ใช้มากที่สุดก็คือน้ำมันเบนซินนะคะ ตอนนี้ใช้อยู่ที่ร้อยละ เจ็ดสิบจุดหนึ่งเจ็ด นะคะ ส่วนน้ำมันดีเซลค่ะ ใช้อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดแปดหนึ่ง นะคะ แอล พี จี เป็นสัดส่วนร้อยละ สามจุดหนึ่งแปด ส่วน ซี เอ็น จี หรือว่า เอ็น จี วี นะคะ ใช้อยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์แปด ค่ะ มีมุมมองจากทางอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะ ที่เห็นด้วยกับการยกเลิกกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง เพราะว่าตอนนี้นักการเมืองนั้นเอากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงไปแสวงหาประโยชน์ค่ะ ไปฟังมุมมองกันค่ะ
ถ้าเผื่อจะยกเลิกกองทุนน้ำมันนะตาม ตามมติของ ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าก็น่าจะดีนะครับ
อืม
เพราะว่า ในเมื่อไอ้เครื่องมือที่เป็นประโยชน์เนี่ยถูกเอาไปใช้ในทางผิดเนี่ย
ค่ะ
เพื่อแก้ไขปัญหาไม่ให้นักการเมืองในอนาคตเอากองทุนน้ำมันไปใช้เป็นเครื่องมือที่ผิดเนี่ยก็ยกเลิกมันซะเลยแล้วก็อันนี้ก็เป็นแนวทางที่ผมคิดว่าสอดคล้องกับ
อืม
แนวทางของกลุ่มปฏิรูปพลังงานเพื่อความยั่งยืน ซึ่งไม่ต้องการให้ใช้กองทุนน้ำมันเป็นเครื่องมือในการพยุงราคาและถ้าเผื่อรัฐบาลต้องการที่จะช่วยเหลือคนจน
ค่ะ
ประชาชนบางกลุ่มให้ใช้เชื้อเพลิงราคาถูกเนี่ยเราก็เสนอว่าก็ตั้งงบประมาณแผ่นดินให้ชัดเจนไปเลยนะครับว่าไอ้เงินก้อนนี้เอาไปใช้คนจนหรือผู้ด้อยโอกาสอย่างเช่น
อืม ค่ะ
ช่วยคนที่ใช้ แอล พี จี ในการหุงต้มที่เป็นครัวเรือน ยากจนเป็นต้นก็มีกรอบการใช้เงินที่ชัดเจนก็เป็นการสร้างวินัยทางการคลังด้วยแต่ว่าไอ้ราคา
อืม
ราคาพลังงานก็ควรจะเป็นไปตามกลไกตลาดเป็นไปตามต้นทุนที่แท้จริงนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้ายกเลิกกองทุนน้ำมันก็หมายความว่าเบนซิน ทั้งหลาย
ไปดูสถานะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงกันหน่อยนะคะ ตอนนี้มีอยู่ สอง กองทุนนะคะ ก็คือกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงที่พูดถึงกันตอนนี้ สถานะของกองทุนก็คือติดลบไป เจ็ดพัน กว่าล้านบาทนะคะ ส่วนกองทุนเพื่อการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานตอนนี้ สถานะเป็นบวกนะคะ มีเงินในกองทุนถึง สามหมื่นสี่ สี่พันสามร้อยสามสิบแปด ล้านบาทค่ะ คุณวราวิทย์คะ
คุณสิริมาครับ แต่ว่ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงส่วนหนึ่งก็ถูกนำไปอุดหนุนการตรึงราคา
ค่ะ
แอล พี จี ถ้ายกเลิกกองทุนจะไม่กระทบกับ
ค่ะ
แอล พี จี หรือว่าจะมีวิธีการไหนที่จะทำให้ราคาเชื้อเพลิงทั้งสองประเภทมีความเป็นธรรมได้ไหมครับ
ดูเหมือนว่าจะยากนะคะ เพราะว่าทางด้านของผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานเนี่ยระบุนะคะ บอกว่าถ้าจะแก้ตรงนั้นก็กระทบกับตรงนี้ถ้าอยากจะแก้ไขปัญหาโครงสร้างพลังงานของประเทศต้องแก้โครงสร้างใหญ่ค่ะ
ครับ
หรือว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณวราวิทย์อยากจะประหยัดพลังงานณเวลานี้อาจจะต้องจอดรถไว้ที่บ้าน แล้วก็โดยสารรถโดยสารสาธารณะแทนนะคะ
ครับ ช่วงนี้ขอบคุณคุณสิริมานะครับ